I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาวนะครับ เมื่อมะนาวของเราเกิดโรคเชื้อโรคเชื้อราหรือว่าโรคแคงเกอร์นะครับ ส่วนมากแล้วเราจะตัดต้นมะนาวทิ้งไปนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราจะทำการกำจัดครับกำจัดยังไงกำจัดด้วยวิธีไหนครับ นั่นก็คือนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ปูนแดงเนี่ยครับ ปูนแดงที่เคี้ยวหมาก หรือว่าปูนแดงหรือว่าปูนขาวก็ได้นะครับ สามารถนำมากำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาว หรือว่าต้น พืชผักสวนครัวของเราที่เป็นโรคแคงเกอร์ก็สามารถนำมากำจัดได้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปกำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาวด้วยสิ่งนี้กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาวนะครับ นั่นก็คือปูนแดงเคี้ยวหมากนั่นเองครับ อย่างที่สอง ยาพารา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ผสมหรือว่าการทำน้ำยากำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของใบมะนาวด้วย สิ่งนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามา นี่ครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ปูนแดงลงไปนะครับ ปูนแดงนี้ให้เราใส่นี่ครับ1ช้อนนะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาอีก1ขวดนะครับน้ำเปล่าให้เราใส่ในขวดมาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราใส่น้ำปูนแดงลงไปอีกทีนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราผสมแล้วมันก็จะได้น้ำปูนแดงแบบนี้นะครับ แต่เรายังไม่นำไปใช้นะครับ เราต้องมาทิ้งให้น้ำปูนแดงของเราตกตะกอนอยู่ด้านล่างก่อนก็คือ เราจะทิ้งไว้1คืนหรือว่า1วันนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อน้ำปูนแดงที่เราผสม มันตกตะกอนมันก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้ครับเราจะเอาน้ำปูนแดงเนี่ยครับ มากำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของใบมะนาว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมกันเลยนะครับ นี่ครับวิธีการผสมนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราใส่น้ำปูนแดงของเราลงไปนะครับ ใส่ลงไปครับ5ช้อนครับ แล้วตามด้วยนี่ครับ ยาพารา ยาพารานี่ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับ2เม็ดครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายครับในการกำจัดเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาว แบบได้ผลจริงๆนะครับ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำยาของเราแล้วครับ ให้เราเทลงเลยครับ ในขวดน้ำของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ เราใส่น้ำลงไปเลยครับ 1.5 ลิตร เสร็จแล้วให้เรานำฝามาปิดครับ เราเขย่าอีกทีครับหรือว่าผสมอีกทีหนึ่งเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้น้ำยาไปกำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ของมะนาว แบบนี้เลยครับ ไปนะครับเราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของมะนาวที่เป็นเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์หรือว่าใบหยิกใบงอด้วยกันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้เชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ใบจุดใบด่างที่เกิดขึ้นกับใบมะนาวของเรา หายเกลี้ยงแน่นอนครับ ฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะครับ ถ้ามะนาวเป็นโรคเยอะเราก็ฉีดพ่นทุกวันแบบนี้ รับรองครับ มะนาวของเราหรือว่าใบมะนาวของเราก็จะหายจากโรคเชื้อโรคเชื้อราใบหยิกใบงอโรคแคงเกอร์ใบจุดใบด่าง แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายๆในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราโรคแคงเกอร์ใบมะนาวหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Tell you want me. Tell you I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up.